มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ติดกับชายทุ่งใกล้หนองปลาไหล แต่ภูมิประเทศในแถบนี้ เป็นพื้นที่แห้งแล้งกันดาร บางปีฝนตกต้องตามฤดูกาล ก็พอที่จะทำให้ชาวบ้านทำไร่นา หาอยู่หากิน พอประทังชีวิตไปได้ แต่บางปีถ้าฝนแล้ง ก็ทำให้ชาวบ้านอดอยาก อดมื้อกินมื้อ น้ำในหนองปลาไหลแห้งขอด พืชพันธุ์ธัญญาหารก็แห้งเหี่ยวเฉาตาย จึงทำให้ชาวบ้านอยู่อย่างอดอยากแร้นแค้น เมื่อเป็นเช่นนี้พ่อใหญ่คำ ซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านหนองปลาไหล จึงปรึกษาหารือกับลูกบ้านว่า อยากจะโยกย้ายถิ่นฐานไปทำมาหากินในที่แห่งใหม่ ใกล้แหล่งน้ำ ชาวบ้านหลายคนก็เห็นดีด้วย และตกลงหาฤกษ์งามยามดีก่อนจะออกเดินทาง กลุ่มชาวบ้านหนองปลาไหลจำนวน ยี่สิบ กว่าคน ออกเดินทางจากหมู่บ้านหนองปลาไหล มีทั้งลูกเล็กเด็กแดง คนหนุ่มคนสาว ต่างขนสัมภาระขึ้นเกวียน โดยมีวัวเทียมเกวียนขนลากเกวียน เดินทางลอนแรมขึ้นไปทางทิศเหนือ ซึ่งไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน ค่ำไหนก็นอนที่นั่น ในระหว่างทางที่กลุ่มชาวบ้านหนองปลาไหล เดินทางผ่านไปนั้น บางช่วงก็เป็นดงใหญ่ มีสัตว์ป่าสัตว์ดุร้ายมากมายหลายชนิด โดยเฉพาะเสือโคร่งใหญ่นั้น มันจะส่งเสียงร้องโฮกฮากดังแว่วมาแต่ไกล เด็กน้อยที่มาในขบวน เมื่อได้ยินคำขู่ว่า นี่ไอ้แดง อย่าร้องไห้เสียงดังนะ เสือมันจะคาบเอาไปกิน นับว่าเป็นยาดีนักกับคำขู่ว่าเสือจะมาคาบเอาไปกิน เด็กน้อยเงียบกริบไม่ส่งเสียงร้องงอแงให้ได้ยิน ไม่เฉพาะเด็กน้อยเท่านั้น ทั้งคนหนุ่มคนสาว เมื่อได้ยินเสียงเสือร้องขึ้น ต่างก็กลัวกัน นอนคุมโปงตลอดทั้งคืน เพราะคนบ้านทุ่งบ้านนา ไม่เคยเข้าป่าเข้าดง ไม่เคยเจอเสือ เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าก็กลัวไปตามๆกัน ถึงแม้ว่าการเดินทางของกลุ่มชาวบ้านหนองปลาไหลจะยากลำบากสักเพียงใดก็ตาม แต่เมื่อได้ตัดสินใจแล้วก็ต้องเดินทางต่อไป หวังจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น กลุ่มชาวบ้านเดินทางรอนแรมในเส้นทางที่ยากลำบากเป็นเวลาแรมเดือน จึงได้มาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเนินดินขนาดใหญ่ใกล้หนองน้ำ มีลำห้วยไหลผ่านบริเวณนั้น อีกด้านหนึ่งเป็นที่โล่งกว้าง เหมาะในการทำนาปลูกข้าวเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างก็เห็นว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นที่ลงหลักปักฐานทำมาหากินได้ พวกเราข้าว่านี่แหละจะเป็นที่ตั้งหมู่บ้านใหม่ของเรา พวกเราเห็นว่ายังไง ที่นี่อุดมสมบูรณ์ดีใกล้แหล่งน้ำ ข้าก็เห็นด้วยกับพ่อใหญ่ งั้นพวกเราไปเดินสำรวจรอบๆแถวนี้ก่อน พ่อใหญ่คำพาลุงมีกับนายยุ่ง เดินสำรวจบริเวณเนินใหญ่แห่งนั้น พบว่าบริเวณนี้เป็นที่สูงเหมาะในการตั้งหมู่บ้าน คล้อยต่ำลงไปทางด้านทิศใต้เป็นที่ราบลุ่ม เหมาะในการทำนา ส่วนทางทิศเหนือนั้นเป็นหนองน้ำใหญ่ มีลำห้วยไหลผ่าน บริเวณแห่งนี้มีต้นมะเดื่อต้นใหญ่ๆจำนวนหลายต้น ซึ่งนับว่าเป็นภูมิประเทศที่น่าอยู่เป็นอย่างยิ่ง นั่นอะไรพ่อใหญ่ อะไรของเอ็งไอ้ยุ่ง เหมือนซากอิฐหรืออะไรสักอย่างนะพ่อใหญ่ เราไปดูก่อนเถอะ เมื่อเดินไปดูก็ทราบว่าใกล้ลำห้วยแห่งนี้ มีซากอิฐโบราณซึ่งไม่ใหญ่มากนักที่พังทลายลงมาเหลือแต่ฐาน มีต้นไม้เครือไม้ขึ้นปกคลุมจนมิด แต่พ่อใหญ่คำและคนอื่นๆ ก็ไม่ให้ความสนใจมากนัก พ่อใหญ่คำพาลูกบ้านตั้งหลักปักฐานในการทำมาหากินอยู่บริเวณนี้ โดยตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่ว่าบ้านเนินมะเดื่อ เมื่อตัดสินใจลงหลักปักฐานแล้ว ชาวบ้านก็ยึดอาชีพทำการเกษตร ทำนาปลูกข้าว ปลูกผัก ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ตามวิถีชนบทดั้งเดิมที่เคยทำกันมา ชาวบ้านก็อยู่อย่างสงบสุข พืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านอยู่ดีกินดี จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบปี ก็ได้เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น คือมีอยู่วันหนึ่ง ลุงมีกับนายยุ่ง ได้ออกไปหาปลาที่หนองน้ำใหญ่ ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน และก็วิ่งกลับมาด้วยการตื่นตกใจ มาบอกกับพ่อใหญ่คำ ด้วยอาการกระหืดกระหอบว่า พ่อใหญ่พ่อใหญ่ เลือด เลือด ไอ้มี เอ็งค่อยๆพูดใจเย็นๆก่อน ข้าฟังเอ็งอยู่ เลือดอะไรของเอ็งวะ ที่หนองนั่นอยู่ๆน้ำก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนสีเลือด ส่งกลิ่นเหม็นคาวไปทั่วเลยพ่อใหญ่ มันจะเป็นไปได้ยังไงไอ้มี ข้าพูดจริงพ่อใหญ่ ข้ากับไอ้ยุ่งเห็นมากับตาเลย เมื่อได้ฟังดังนั้นพ่อใหญ่คำกับชาวบ้านอีกหลายคน ต่างก็เดินทางไปที่หนองน้ำนั่น ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตร แต่ทุกอย่างก็ปกติ น้ำไม่ได้มีสีเลือด ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติอันใด เหมือนกับลุงมีกับนายยุ่งพูด พวกเอ็งตาฝาดไปละสิ พวกเราพูดจริงนะ ในวันนั้นไม่มีใครเชื่อว่าลุงมีกับนายยุ่งพูดความจริง คิดไปว่าทั้งสองคนคงจะตาฝาดไป หลังจากวันนั้นสองสามวัน มีชาวบ้านหลายคนเกิดเจ็บไข้ขึ้น ทำให้เดือดร้อนพ่อใหญ่คำ ซึ่งเป็นทั้งหัวหน้าหมู่บ้าน เป็นทั้งหมอยาสมุนไพร ที่มีความรู้ติดตัวมาบ้าง คอยช่วยเหลือชาวบ้านในยามเดือดร้อน ดังนั้นชาวบ้านจึงให้ความเคารพต่อพ่อใหญ่คำเป็นอย่างมาก ด้วยสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศในแถบนี้ แวดล้อมไปด้วยป่าเขา จึงเป็นแหล่งเพาะเชื้อไข้ป่าเป็นอย่างดี อาการไข้ของชาวบ้านหลายคนไม่ดีขึ้น ถึงแม้จะได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีก็ตาม หนึ่งในชาวบ้านที่ป่วยเป็นไข้นั้น มีนางบัวจันทร์ ซึ่งเป็นสาวน้อยอายุสิบเจ็ดปี ก็เป็นไข้เหมือนกัน แต่อาการของนางเหมือนจะหนักกว่าคนอื่นๆ ในตอนเย็นของวันหนึ่ง ในขณะที่นางกำลังนอนอยู่บนแคร่ไม้ ซึ่งเป็นที่นอนของนาง ในกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็กๆ ที่สร้างขึ้นไม่ค่อยแข็งแรงมั่นคงนัก โดยมีนางบัวลาผู้เป็นแม่ กำลังคอยเช็ดตัวให้ จู่ๆนางบัวจันทร์ก็ลุกพรวดพราดขึ้นมา ทำท่าทางขึงขัง เหมือนไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็นอนซมเพราะพิษไข้ นางบัวจันทร์ได้พูดด้วยเสียงต่ำทุ้มลึกเหมือนเสียงผู้ชายขึ้นว่า ข้าจะทำให้พวกเจ้าตายให้หมด นางบัวลาผู้เป็นแม่ทำท่าตกใจ เมื่อได้ยินเสียงลูกสาวของตนพูดเช่นนั้น บัวจันทร์ทำไมลูกพูดแบบนั้นล่ะลูก ข้าไม่ใช่ลูกของเอง แล้วเองเป็นใครล่ะวะ ถ้าไม่ใช่ลูกของแม่นะ นายคำดี ผู้เป็นพ่อของนางบัวจันทร์เห็นท่าไม่ดี จึงวิ่งไปตามพ่อใหญ่คำมาที่บ้านของตน เพื่อมาดูอาการของนางบัวจันทร์ พอพ่อใหญ่คำเดินทางมาถึง นางบัวจันทร์ก็พูดขึ้นอีกว่า ข้าคือผู้ปกครองที่นี่ ผู้ที่พวกเจ้าต้องเคารพ พวกเจ้ามาอยู่ที่นี่ ก็ไม่เห็นหัวข้า ไม่เคารพข้าเลย ข้าคือพญานาคที่ปกครองห้วยหนองคลองบึงในแถบถิ่นนี้ ศาลของข้าอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านโน่น ตอนนี้มันพังไปหมดแล้ว ให้พวกเจ้าจงไปสร้างมันขึ้นมาใหม่ แล้วข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป ถ้าไม่อย่างนั้นจะเห็นดีกัน พ่อใหญ่คำได้พูดขึ้นว่า ปล่อยลูกหลานไปเถอะท่านพญานาค พ่อใหญ่คำพูดขึ้นด้วยเสียงเรียบๆ ข้าไม่ทำอะไรแม่นางคนนี้หรอก ข้าแค่สั่งสอนพวกเจ้าที่ไม่เคารพยำเกรงต่อข้าเท่านั้น พอพูดจบนางบัวจันทร์ก็ล้มฟุบลง นางบัวลาผู้เป็นแม่เกือบจะประคองลูกไว้ไม่ทัน นางบัวจันทร์สลบไปครู่หนึ่งจึงฟื้นขึ้นมา แบบไม่รู้ตัวว่าตนเองเป็นอะไรไป บริเวณเนินมะเดื่อซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านนั้น ในอดีตเมื่อร่วมร้อยปีที่ผ่านมา เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านมาก่อน บริเวณซากอิฐที่พ่อใหญ่คำเห็นในวันแรกนั้น ก็คือศาลพ่อปู่พญานาคที่ชาวบ้านสร้างขึ้นเพื่อบูชาพญานาคที่ลำห้วยแห่งนี้นั่นเอง แต่พอชาวบ้านที่นี่เกิดโรคระบาดจึงต่างพาอพยพไปทำมาหากินในแถบถิ่นอื่น จึงทำให้ศาลพ่อปู่พญานาคเก่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ไม่มีใครเหลียวแล และก็พังทลายลงมาในที่สุด ซึ่งเป็นเวลาผ่านมาแล้วนับร้อยปี ที่ชาวบ้านโนนมะเดื่อเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเพราะพญานาคตนนี้ ได้คายพิษใส่ลำห้วยหวาย เมื่อชาวบ้านคนไหนถูกพิษของพญานาคตนนี้เข้า ก็ทำให้เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้น ที่ลุงมีกับนายยุ่งเห็นน้ำในหนองน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีเลือด และส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งนั้น ก็เป็นเพราะว่าพญานาคผู้เป็นเจ้าหนองน้ำแห่งนี้ ได้สำแดงฤทธิ์คายพิษใส่หนองน้ำนั่นเอง ในวันต่อมาพ่อใหญ่คำได้พาลูกบ้านหลายคน ช่วยกันตัดไม้บริเวณนั้นมาสร้างศาลพ่อปู่พญานาคขึ้น ที่บริเวณซากอิฐซึ่งเป็นศาลพ่อปู่พญานาคเก่า และได้จัดเครื่องเซ่นสังเวยมาบูชาต่อองค์พญานาคที่หนองน้ำแห่งนี้ นางบัวจันทร์ซึ่งป่วยแทบจะลุกไม่ไหว พ่อกับแม่ของนาง ก็พยุงร่างของนางมาที่บริเวณศาลพ่อปู่พญานาคด้วย พ่อใหญ่คำได้กล่าวต่อพญานาคผู้เป็นเจ้าแห่งหนองน้ำแห่งนี้ว่า ข้าแต่พญานาค พวกเราได้สร้างศาลให้ท่านแล้ว และต่อไปนี้พวกเราจะเคารพบูชาต่อท่าน ขอให้ลูกหลานในหมู่บ้านของเราหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยเถิด พอพ่อใหญ่คำพูดจบ ก็มีลมใหญ่พัดเอาต้นไม้ลู่เอ็นไปตามแรงลม ต้นแทบจะหัก ไม่นานนักลมประหลาดนั้นก็สงบลงอย่างน่าพิศวง วันต่อมา คนในหมู่บ้านเนินมะเดื่อที่เจ็บไข้ได้ป่วยหลายคน ก็หายจากการเจ็บไข้กันทุกคน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก ชาวบ้านในหมู่บ้านเนินมะเดื่อเชื่อสนิทใจว่าเหตุที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน เจ็บไข้ได้ป่วย และต่อมาได้หายจากการเจ็บไข้นั้น เป็นเพราะฤทธิ์ของพญานาคนั่นเอง หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็อยู่อย่างสงบสุข ไม่มีสิ่งใดรบกวนที่ทำให้ชาวบ้านรำคาญใจ พืชผลทางการเกษตรก็อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านเนินมะเดื่อก็ยิ่งเชื่อกันว่าที่เป็นเช่นนี้ เพราะอิทธิฤทธิ์ของพญานาคที่หนองน้ำแห่งนี้เป็นผู้บันดาลนั่นเอง หลังจากที่นางบัวจันทร์หายจากอาการเจ็บไข้ ร่างกายของนางก็แข็งแรงเป็นปกติ นางมักจะไปจับปูจับปลาที่ลำห้วยเดือกับนางพิมพ์ ซึ่งเป็นเพื่อนของนาง ในระหว่างที่นางบัวจันทร์ลงไปในลำห้วย เพื่อจับปูจับปลานั้น นางหารู้ไม่ว่ามีสายตาประหลาดลึกลับคู่หนึ่ง คอยจับจ้องนางตลอดเวลา ซึ่งสายตาคู่นั้นก็คือสายตาของพญานาคหนุ่มตนหนึ่ง ชื่อพันแสนนาคา ซึ่งเป็นบุตรของพ่อปู่นาคา เจ้าแห่งหนองน้ำแห่งนี้นั่นเอง เมื่อพันแสนนาคาเห็นสาวน้อยบัวจันทร์ก็เกิดหลงรักนางตั้งแต่แรกเห็น เขาจึงติดตามนาง หาวิธีจะได้พูดคุยกับนางตลอดเวลา แต่เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะพูดคุยกับนางเลยแม้แต่ครั้งเดียว อยู่ต่อมาในวันหนึ่ง นางบัวจันทร์ไปหาปูหาปลาที่ลำห้วยเพียงลำพังคนเดียว เนื่องจากนางพิมพ์เพื่อนของนางไม่ได้ไปด้วย ในวันนั้นนางบัวจันทร์หาปลาไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว น้ำในลำห้วยนิ่งเงียบผิดสังเกต นางเดินไปตามลำห้วยเรื่อยๆ จนถึงหนองน้ำใหญ่ ทันใดนั้นได้เกิดท้องฟ้าแปรปรวน เกิดลมพายุพัดขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย นางจึงเดินไปหลบอยู่ใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ข้างหนองน้ำ ในขณะที่นางกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นมะเดื่อใหญ่นั้น เป็นเพราะเหตุอันใดไม่ทราบ อยู่ๆนางก็หน้ามืด และก็ล้มฟุบหมอบลงกับพื้นดิน นางหมดสติไปเป็นเวลานาน จนพ่อกับแม่ของนางเป็นห่วง พ่อของนางจึงติดตามหานาง และก็มาพบนางสลบหมดสติไป อยู่ใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ ริมหนองน้ำใหญ่นั่นเอง บัวจันทร์ ลูก ลูกเป็นอะไรไป พ่อของนางปลุกนาง แต่นางก็ไม่ฟื้นขึ้นมา พ่อของนางจึงอุ้มนางกลับบ้านไป ในคืนนั้นนางฝันไปว่า นางได้พบกับนาคหนุ่มตนหนึ่ง ซึ่งมาในรูปของชายหนุ่มรูปงาม ยืนอยู่ที่ริมหนองน้ำ ใกล้ต้นมะเดื่อใหญ่ ต้นที่นางนอนสลบไปนั่นเอง และพญานาคหนุ่มตนนั้นได้พูดกับนางว่า แม่นาง ข้าหลงรักเจ้ามานานแล้ว ข้าอยากจะได้เจ้ามาเป็นภรรยานัก เจ้าจะยอมหรือไม่ เขาพูดแค่นั้น แล้วเขาก็ค่อยๆเดินถอยหลังลงในหนองน้ำ และก็กลายเป็นพญานาคลำตัวใหญ่ยาว ดวงตาสีแดงดังเม็ดทับทิม จ้องมองมาที่นาง แล้วก็หายลับไปในหนองน้ำนั้น ในขณะที่นางบัวจันทร์กำลังตกตะลึงกับภาพความฝันนั้น นางสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ภาพพญานาคยังติดตาของนางเหมือนเป็นความจริง ไม่ใช่ความฝัน และนางก็ได้ยินเสียงแม่ของนางพูดขึ้น นางจึงได้สติขึ้นมา เป็นยังไงบ้างลูก ตื่นแล้วหรือ เอ็งเป็นอะไรไป เล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ นางบัวจันทร์เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับแม่ของนางฟัง ตั้งแต่นางไปสลบที่ใต้ต้นมะเดื่อ รวมถึงเรื่องราวในความฝันด้วย แล้วนางก็พูดขึ้นว่า แม่ข้ากลัว ข้ากลัวงูใหญ่ ไม่ต้องกลัวหรอกลูก เอ็งอย่าคิดมากเลย มันก็แค่ความฝัน นางบัวลาแม่ของนางบัวจันทร์พูดพร้อมๆกับโอบกอดนาง มือข้างหนึ่งลูบศีรษะของนางเบาๆ ในคืนต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นอีก ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด ไม่มีแม้กระทั่งเสียงหมาเห่าหมาหอน ทุกคนในหมู่บ้านนอนหลับสนิท ในขณะที่ทุกคนนอนหลับไหลไปนั้น นางบัวจันทร์ก็ค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอน และก็เปิดประตูกระท่อมน้อยออกมาอย่างเงียบๆ ด้วยอาการเหม่อลอยไม่ได้สติ ในขณะที่พ่อกับแม่ของนางบัวจันทร์กำลังนอนหลับไม่รู้ว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับลูกของตน นางบัวจันทร์เดินออกจากบ้านด้วยอาการเหม่อลอย จากนั้นก็เดินลงไปในลำห้วย เดินทวนกระแสน้ำที่สูงระดับเอวไปทางทิศเหนือ มุ่งหน้าไปที่หนองน้ำใหญ่ แล้วจากนั้นนางบัวจันทร์ก็หายลับไป นางบัวลาแม่ของนางบัวจันทร์ตื่นขึ้นมาในเวลาค่อนสว่าง ไม่เห็นลูกสาวของตนจึงร้องเรียกนางบัวจันทร์ว่า บัวจันทร์ บัวจันทร์เอ้ย ลูกไปไหน แม่ของนางบัวจันทร์เดินออกมานอกบ้าน ก็ไม่เห็นนางบัวจันทร์ นางจึงปลุกผู้เป็นสามี พ่อของนางบัวจันทร์ให้ตื่นขึ้น ตาแก ลูกของเราหายไป ไม่รู้มันหายไปไหน พ่อกับแม่ของนางบัวจันทร์นั่งรอการกลับมาของนางบัวจันทร์จนสว่าง ไม่เห็นลูกของตนกลับมา จึงขอร้องให้เพื่อนบ้านสามสี่คนให้ช่วยตามหานางบัวจันทร์ ชาวบ้านหลายคนช่วยกันตามหานางบัวจันทร์จนทั่ว แต่ก็ไม่พบวี่แววว่านางบัวจันทร์หายไปไหน บริเวณหนองน้ำจุดที่นางบัวจันทร์เคยนอนสลบไป ก็ไม่เห็นร่องรอยของนาง เมื่อหานางไม่พบจึงทำให้ผู้เป็นพ่อและแม่ของนางบัวจันทร์เกิดความร้อนใจเป็นอย่างมาก พ่อใหญ่คำซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้านได้พูดขึ้นเพื่อเป็นการปลอบพ่อกับแม่ของนางบัวจันทร์ว่า พวกเอ็งอย่าเพิ่งวิตกไป นางบัวจันทร์มันคงไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวมันก็คงกลับมา พวกเรารอดูไปก่อนเถอะ จะไม่ให้ฉันวิตกได้ยังไงล่ะพ่อใหญ่ ลูกฉันหายตัวไปทั้งคนนะ เออ ข้าเข้าใจพวกเอ็งดี เดี๋ยวพวกเราช่วยกันตามหาอีกที ทุกคนได้ช่วยกันตามหานางบัวจันทร์อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่พบนางบัวจันทร์ จึงทำให้พ่อกับแม่ของนางบัวจันทร์เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก นางบัวจันทร์หายตัวไปสองคืน โดยไร้วี่แววว่านางจะกลับมา บังเอิญในเช้าวันนั้น ได้มีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่ง เดินจาริกธุดงค์ผ่านมาทางบ้านเนินมะเดื่อ และได้ไปพักปักกรด บริเวณริมหนองน้ำใหญ่ใกล้หมู่บ้านเนินมะเดื่อ เมื่อท่านเดินทางมาถึง ท่านได้นั่งสมาธิพิจารณาถึงบุพกรรมของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านเล็งเห็นด้วยญาณสมาธิว่า ในขณะนี้ได้มีชาวบ้านเดือดร้อนจากการกระทำ ของพญานาคตนหนึ่ง ที่เห็นแก่กามราคะ เห็นรูปกายอันงดงามของหญิงสาว เกิดความรักใคร่ขึ้นมา อยากได้นางมาครอบครอง โดยไม่ได้นึกถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้น ในค่ำคืนที่นางบัวจันทร์หายไปนั้น นางได้เดินหายไปในเพิงผาหินแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมหนองน้ำด้านทิศใต้ บริเวณนั้นมีต้นไม้ป่าไม้ปกคลุมหนาแน่น เพราะด้วยอำนาจของพันแสนนาคาที่สะกดจิตนางเอาไว้ หวังจะครอบครองนาง นางจึงอยู่ในอาการสลบสลายไม่ได้สติอยู่ใต้เพิงผาหินนั้น พระธุดงค์หนุ่มได้ส่งกระแสจิตไปพูดกับพันแสนนาคาว่า ท่านพญานาค ขอจงปล่อยสาวน้อยคนนี้ออกมาเถอะ ถึงแม้ท่านจะรักนางมากสักเพียงใด คนกับพญานาคก็อยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก พันแสนนาคาไม่ได้ดื้อดึงแต่ประการใด เขาเป็นพญานาคที่จิตใจดีตนหนึ่ง แต่ที่หลงผิดไป เพราะด้วยเขาหลงรักต่อนางบัวจันทร์ หวังจะได้นางมาครอบครอง แต่เมื่อมีพระธุดงค์หนุ่มมาเทศสอน เขาจึงเห็นผิดชอบชั่วดี จึงยอมปล่อยนางออกมา เขาได้พูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าผิดไปแล้วละพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าจะปล่อยนางออกมาบัดเดี๋ยวนี้ละขอรับ ดีแล้วล่ะโยม ที่โยมไม่คิดผูกเวรผูกกรรมต่อกัน เมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่ามีพระธุดงค์หนุ่มเดินทางมาพักบริเวณนั้น ต่างก็ส่งข่าวถึงกัน และออกมาทำบุญกับพระธุดงค์ โดยเฉพาะพ่อกับแม่ของนางบัวจันทร์ ซึ่งเกิดความทุกข์ใจที่ลูกของตนหายไปอยู่แล้ว จึงรีบเดินทางไปพบพระธุดงค์ และก็พูดขอร้องท่านว่า พระคุณเจ้า ลูกของดิฉันหายไปสองคืนแล้ว ได้โปรดพระคุณเจ้า ช่วยลูกของดิฉันด้วยเถิด นางบัวลาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับพระธุดงค์หนุ่มฟัง พระธุดงค์ได้บอกพ่อกับแม่ของนางไปว่า โยม ไม่ต้องร้อนใจไป ลูกของโยมปลอดภัยดี แล้วลูกของดิฉันหายไปไหนเจ้าคะ ให้ไปดูทางด้านโน้นนะ ทางเพิงผาหินนั้น แล้วจะเห็นนางอยู่ที่นั่นแหละ เมื่อได้ฟังดังนั้นพ่อกับแม่ของนางบัวจันทร์และชาวบ้าน ต่างทั้งวิ่งทั้งเดินไปที่เพิงผาหิน ที่ถูกซุกซ่อนด้วยต้นไม้พุ่มไม้ ตามทางที่พระธุดงค์บอก ก็ปรากฏว่าเห็นนางบัวจันทร์นอนสลบอยู่ใต้เพิงหินนั้นจริงๆบัวจันทร์ลูกแม่ นางบัวลารีบเข้าไปพยุงร่างของนางบัวจันทร์และก็ร้องไห้ด้วยความดีใจ นางบัวจันทร์ได้สติตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นว่า แม่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง บัวจันทร์เรื่องมันยาวไว้แม่จะเล่าให้ฟังไปเอ็งกลับบ้านไปก่อนเถอะ แม่ของนางบัวจันทร์ได้กล่าวขอบคุณพระธุดงค์ และก็อำลาท่านเดินทางกลับบ้านของตนไป หลังจากวันนั้นผ่านไปนางบัวจันทร์ก็หายเป็นปกติใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆและชาวบ้านเนินมะเดื่อก็ยังยึดถือประเพณีบวงสรวงบูชาพญานาคที่จัดขึ้นในทุกๆปี ชาวบ้านอยู่อย่างสงบสุขไม่มีพญานาคมารบกวนชาวบ้านอีกเลย